สวัสดีสวยๆกันพร้อมๆกัน
สวัสดี
เอา
สวัสดีค่ะ
ใครยังไม่ได้สวัสดี
สวัสดีจ้าคุณคือ
วันนี้วันอะไร
วันจันทร์นี่จะพูดสุข
อากาศ ไม่มีใครลืมอะไรนะ
ไม่
หืม ลูกสาวล่าฟ้ามาด้วยไหมนะ
หมาพี่ตาบังแล้วก็หนึ่งบังเยอะ
เอาไม่ต้องไปจ่อขนาดนั้น
น้องโฟกัส
เอออาทิตย์นี้เป็นวันเด็กนะอาทิตย์นี้แล้วดูตานั่นนะบายตา
ตา ตาบ๊ายบายตาเปิดกระจกสิ
ไปถ่ายแล้ว
เยตา ไปโรงเรียน ตาบอกน้องโฟกัสไปไหนเนี่ย
ไปส่งพี่สาวบอกสิ ไปส่งพี่ไปโรงเรียน
ว่า เมื่อวานนะไปเล่น ที่ตึกก็ จะเอาหมากลับบ้านด้วย
น้องบอกว่า
โอ้ย
น้องเขาบอกน้าหญิงว่าขอเอาหมากลับบ้านไปด้วยได้ไหม
หมาต้องเลี้ยงตั้งแต่มันเกิดเลยมันถึงจะเชื่องมันถึงจะฝึกง่ายถ้าเลี้ยงตอนที่มันโตแล้วอย่างเงี้ยมัน
เอาให้โตกว่านี้ก่อนหนู
ฝึกยาก
โตกว่านี้ก่อน
ถ้าเอามาเลี้ยงตอนนี้ก็พอดีละก็ไม่พ้นหมาม้านั่นแหละ
ให้โตกว่านี้
เอาให้โตเอาให้รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ก่อน โดยที่ไม่ต้องให้ป๊าป๊าหมาม้าบอก ให้มีความรับผิดชอบมากกว่านี้ก่อน เพราะว่าถ้าเลี้ยงหมาเนี่ย ก็ต้อง ฝึกให้หมาอึฉี่เป็นที่เป็นทาง ถ้าหมาอึฉี่ เรี่ยราดไปทั่วก็ต้องทำความสะอาดเอง เช็ดเอง ก็ต้องให้ข้าวให้น้ำหมาเป็นเวลาพาหมาไปเดินเล่นด้วย ไม่ใช่ว่าเลี้ยงอยู่แต่ในบ้านนะ
ชอบเหรอ
ชอบแมว
ไอ้อ้วน
ชอบแมว
ไหนคนชอบไม่เห็นหน้าเลยได้ยินแต่เสียง
อุ้ย แมวอ่ะ แมวมันฝึกยาก แมว
ขนมันร่วง
มันฝึกยาก มันไม่เหมือนหมาหมามันฝึกง่าย แล้วแมวฉี่มันเหม็น ถ้าเกิดว่ามันฉี่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางมันเหม็น
ขนมันร่วงเยอะด้วยแมวนะ
น้องไม่อยากเลี้ยงแมว
น้องโฟกัสน่ะเลี้ยงแมวไม่ได้หรอกเพราะว่าน้อง น้องเป็นภูมิแพ้บ่อย
ก็อยากเลี้ยงหมา นาก็อยากเลี้ยงนก
โตก่อนให้โตกว่านี้ก่อนอยากเลี้ยงก็เดี๋ยวค่อยเลี้ยง
นาอยากเลี้ยงมินเนี่ยนตาไม่น่าว่าอยากเลี้ยงมินเนี่ยน อยากเลี้ยงนกนกน่ารักอ่ะ
ป้าเกิดมาป้าไม่เคยเห็นเลยเป็นตัวยังไงนะมันเป็นตัวการ์ตูนที่คนสร้างขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ ตัวมินเนี่ยน
เฮียเห็นตัวมินเนี่ยนเป็นของเล่นเห็นตอนที่เราดูการ์ตูนมินเนี่ยนจะพูดช่วยนี้
มันไม่มีมันไม่ ไม่มีตัวตนจริง
ป้าเราเดี๋ยวเอามินเนี่ยนของเล่นให้ดูว่ามินเนี่ยนเป็นยังไงหน้าเหลืองแล้วก็เป็นเอี้ยมสีฟ้า
ๆเอา เอา
ไม่ใช่เอี้ยม
อะไรอ่ะ จะจอด
เสื้
เอออันนั้นก็จอด
อสีฟ้ากางเกงในก็มี
จอดแล้วก็ไม่บอก โอ้ยอากาศ
แต่อยากเลี้ยงหมา อยากเลี้ยงนกไม่ใช่ตรงโรงเรียนหนูมี
เลี้ยงนก นี่บอยลูกเธออยากเลี้ยงนกแก้ว
โอ
เห็น้
มอไซค์ล้มแล้วเวรกรรม อะไรเนี่ย
ล้มชนรถเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอวมาใส่หลม แล้วปอเห็นไหม เห็น
ป้าที่ไหนเนี่ย
เอามอใจล้ม
เรารู้จักไหมไม่รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
แค่
รู้จัก
ไม่รู้ล้มเองหรือว่าเบียดกับรถ ใหญ่ อันตรายอย่างนี้นะมอไซค์หนูเอ้ย ป้าไม่อยากให้ขี่ให้นั่งหรอก มันอันตราย
ทำไมอ่ะ
พอล้มมาทีก็เจ็บเห็นไหมนะเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
เห็น
เห็นป้าไหม
เห็น
มอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่าหนัง หุ้มกระดูกเนื้อหุ้มกระดูก
เล็ก อันตรายล้มมาทีเจ็บ ขาแข้งหัก มัน เห็นไหมเหมือนกับอโปวิ่งล้มอ่ะที่ได้แผลที่มือน่ะ มันจะเจ็บกว่านั้นอีกถ้ามอขี่มอไซค์ล้มอ่ะ
ตายแล้วเขาปุ๊บ
อันนี้กลับกล้องไม่ได้เหรอ
ตา
กลับไม่ได้มันต้อง
อะไร
แล้วเขาเช็ดอะไร
เพราะมันเป็นถ่ายวิดีโอต้อง stop ก่อนแล้วก็กดใหม่ บันทึกวิดีโอ
ดูวิวหน่อย วิวตอน8 โมง
8 โมงยังโล่ง
คนอื่นเขาไปทำงานกันหมดแล้ว เลือดไง เช็ดเลือดไงเพราะว่าเขาอาจจะมีแผลล้มแล้วหน้ากระแทกเห็นเขาปิด หน้ ปิดปากอยู่นะเลือดอาจจะออกที่ปาก ล้มแล้วหน้ากระแทกปากกระแทกเลือดออกปากแตกเลือดออก
นี่เหมือนกันกับขี่จักรยานแหละที่ว่าป๊าไม่อยากจะให้ขี่ไปเล่นไปนู่นไปนี่แต่ถ้าขี่แบบเล่นออกกำลังกายตามสวนสาธารณะหรือตาม ที่ไหนที่อย่างพากลับบ้านยากกับรถน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็น่าขี่ แต่ถ้า ในกรุงเทพอย่างเงี้ยในหมู่บ้านเราอย่างเงี้ยรถมันเยอะ มันไม่น่าขี่หรอก
ขี่จักรยานเล่นนะมันต้องไปขี่ตามสวนสาธารณะมันไปขี่บนถนนไม่ได้เพราะว่าถนนรถเขาวิ่ง รถเขาวิ่งไปมามันขวางทางเขา ใช่
แต่ตอนนั้น ไปหาหมอไปแล้ว แต่เมื่อกี้เห็นเขาสวัสดีสวัสดีค่ะ
อ่ะ อ่ะถึงโรงเรียนแล้ว
แต่เมื่อกี้นายเห็นเขาเช็ดเลือด
เขา เขากำลังตั้งแถวเลยปะปะรีบรีบ
จ๋า
หืม
เมื่อกี้เห็นเขาเช็ดเลือดอยู่ที่ตรงจมูก
ใคร
ตรงรถล้มตรงที่รถล้ม
ใครเช็ดเลือด อ๋อ
เอาไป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 
อ่ะไปไปไป เอากระเป๋าไปเก็บแล้วก็ไปเข้าแถว
บ๊ายบาย
แต่บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแต่ตอนนั้นตอนที่เขา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวน
ล้มลงเขาไม่ได้ร้องไห้เหรอ
เอ้ยโฟกัส โฟกัส
ไม่ร้องหรอกเขาโตแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมแล้วนะ
เห็นหน้าเขาก็เป็นแผล
ไปสวัสดีค่ะตั้งใจเรียน
สวัสดีค่ะ
โอเคไปรีบไป เอา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปเร็วเร็วกองแต๊กไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ไป ไปปิดประตูด้วย ไป
วันนี้พอแค่นี้ครับ
ตาตัดวิ่ง
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
สายแล้วไง จุ๊บยังตื่นมา